ฮัลโหล เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สบายดีกันหรือเปล่าคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ teacher จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ตัวเลขกันนะคะ นั่นก็คือเลข เก้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนนับเลขกันก่อนนะคะ เริ่มเลยค่ะ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
ฟังเพลงแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ตัวเลขเก้ากันเลยนะคะ เด็กๆพูดและออกเสียงตามนะคะ เลขเก้า อีกหนึ่งรอบค่ะ เลขเก้า เลขเก้า เราจะไปนับอะไรกันดีนะ รูปภาพผลไม้เด็กๆก็นับไปแล้ว รูปภาพสัตว์ก็นับไปแล้ว ส่วนในห้องเรียนเด็กๆก็นับโต๊ะไปแล้วนับเก้าอี้ไปแล้ว รอบนี้จะนับอะไรดีนะ คิดออกแล้วค่ะ ว่าจะพาเด็กๆไปนับอะไรดีคะ โรงเรียนใกล้จะเปิดเรียนกันแล้วค่ะเด็กๆ ดีใจไหมคะ เดี๋ยว teacher จะพาเด็กๆไปเตรียมของใส่กระเป๋าเพื่อที่จะไปโรงเรียน ดูซิว่าเด็กๆต้องเตรียมอะไรไปโรงเรียนบ้างคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะเด็กๆช่วยนับด้วยนะคะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มเลยค่ะ จะไปโรงเรียนเราต้องเตรียมอะไรคะ อันดับแรก นั่นก็คือ หนึ่ง กระเป๋า มีกระเป๋าแล้วต้องเตรียมอะไรใส่กระเป๋าอีกคะ สอง ดินสอ มีดินสอแล้ว ถ้าเกิดเด็กๆเขียนงานผิดหรือเขียนงานไม่สวย เด็กๆต้องมีอะไรด้วยคะ ใช่ค่ะ สาม ยางลบ ต่อมาค่ะ ถ้าเด็กๆทำงานเสร็จแล้ว รูปภาพมันยังไม่สวย ยังไม่มีสีสัน เด็กๆก็ต้องใช้อะไรคะ ใช่ค่ะ สี่ สี สีเอาไว้ระบายรูปภาพให้สวยงาม ห้า จะเป็นอะไรนะ เวลาเด็กๆเขียนงาน หรือระบายสี เวลาดินสอหรือสีมันหักเด็กๆต้องใช้อะไรในการเหลาคะ ใช่ค่ะ เขาเรียกว่ากบนั่นเอง อันนี้กบเอาไว้เหลาดินสอหรือเหลาสีนะคะ หก จะเป็นอะไรคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ เอาไว้อ่านนะคะ นั่นก็คือหนังสือกอไก่นั่นเองค่ะ เจ็ด จะเป็นอะไรนะ มีหนังสือกอไก่แล้วก็ต้องมีหนังสือ A B C ใช่ค่ะ แปด เป็นอะไรคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยเด็กๆต้องดื่ม เพื่อร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ นั่นก็คือนม เด็กๆต้องเตรียมนมมาด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะ เก้า เด็กๆต้องเตรียมอะไรมาคะ เวลาเด็กๆทานข้าวเสร็จ เด็กๆก็ต้องมีอะไรด้วยคะ ใช่ค่ะ ก็มีขวดน้ำหรือกระติกน้ำนั่นเองนะคะ เด็กๆต้องเตรียมมาด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆเตรียมสิ่งของใส่กระเป๋าที่จะไปโรงเรียนทั้งหมดได้กี่อย่างคะ ใช่ค่ะ เด็กๆเตรียมมาทั้งหมด เก้า อย่าง ก็เท่ากับเลข เก้า นะคะ เลขนี้เขาเรียกว่าเลขเก้า เด็กๆสังเกตให้ดีๆนะคะ เลขเก้าจะหัวกลมๆ แล้วก็มีหางงอๆอยู่ข้างล่าง เขาเรียกว่าเลขเก้า เด็กๆพูดตาม teacher นะคะ เลขเก้า อันนี้เขาเรียกว่าเลขเก้าค่ะ ทบทวนค่ะ วันนี้เด็กๆเรียนเลขอะไรไปคะ ใช่ค่ะ เด็กๆเรียนเลขเก้าไปนั่นเอง โดยการที่เด็กๆไปนับอะไรคะ นับ สิ่งของหรืออุปกรณ์ที่เด็กๆต้องเตรียมใส่กระเป๋ามาในวันที่เด็กๆต้องเปิดเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เลขเก้าไปแล้วนะคะ อยู่บ้านดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ